ฉายแววนายแบบ นรุตม์ ทีปสุวรรณ ลูกชายคนกลางรมต.ศึกษา มีคุณแม่เป็นสาวหวานซ่อนเปรี้ยวห้าวอย่าง อีฟ-ทยา ทีปสุวรรณ และคุณพ่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อย่าง ตั้น-ณัฏฐพล ทีปสุวรรณ ช่วงนี้หนุ่มฟิน นรุตม์ ทีปสุวรรณ ลูกชายคนกลางจึงถูกจับตามองมากเป็นพิเศษ ด้วยหน่วยก้านที่ดูสูงยาวเข่าดี บวกกับเป็นหนุ่มหน้ามนที่ได้มาจากคุณแม่ หนุ่มฟินจึงถูกแมวมองชวนไปถ่ายแบบแบรนด์เสื้อผ้าแบบแอดเวนเจอร์ยี่ห้อหนึ่งแบบเล่นๆ แต่งานนี้เรียกความสนใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เห็นแล้วนี่ทำเป็นอาชีพได้เลยนะเนี่ย